ยายอุ่น ครั้งสุดท้ายนะ
น้ำไหม
นี่ ให้ถอนหาแจกน้ำอยู่ เริ่มหาตั้งกอง ไม้เซลฟี่ก็ซื้อตั้งสองอันแล้วเททั้งสองอัน หลงเฮ
อืม ตกตกตก ตก ต่ำเนี่ยถ้าเขาอีกใหญ่เอ็ดบี คนละส่วนไปอีกจอม ลากจ่อ ลูกเงินก็ขี้ฝุ่นกุ๊บละคนพี่ดอน <laughs> เยอะมันไม่ได้มองหนังอ่ะนะอันนั้นกระแดด แล้วก้าวภาษาลาก็นางง่วยแถวนั้นก็ได้ก็มันมีแดด อันนี้มันมาแต่เงินโพด
นางคักแต่ไอเพ่นนะ เอ้ยเพ่นมียานมาตุ้มแย่บ่
หืม
มาตุ้มแย่ได้มียานบ่มีได้บ่
มีไรเลย
มีได้มาตุ้มแย่สิ
อืมน่าไปโทงแม่เห็นโทงแล้วมันคันโลได้
มีกาหนัง
เออ
ยานคันมีกาหนัง
ตาอุ้มก็มาเนาะ อันนั้นเพิ่นโบเธอได้ไหม อีตาเบอร์นี่ โหอีนายนะ โหอีนายนางนะ
ตะผลเอาแม่น
เออ เออมีแม่นตะผลได้ไหมตา
ตะผลโพเจ้า
อืม เออ จักชื่อว่าในเด้อละเราเว้าอยู่เขาก็ลืม
ข้อยก็ลืม
โอ้ในนางอะพาก็ลืมหมดเลย
อืมลืมจื่อได้แต่ตะผล
ครับ ขอกราบนมัสการท่านพระครูสุวรรณคุณประสิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอดงหลวง พระเถรานุเถระทุกรูป เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะ เป็นพิธีนะครับ ฌาปนกิจศพของคุณยายอุ่น อวนรังนะครับซึ่งก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับร่มโพล่ม ไทรของพี่น้องบ้านกกอกหมู่สอง นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอนำเรียนนะครับกำหนดการ ให้แขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับทราบพอสังเกตดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นพิธีทางศาสนาพระสวดมาติกาบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยายอุ่นอวนรังนะครับ ต่อด้วยพิธี บำเพ็ญทักษิณา นุปทานนะครับทอดผ้าบังสุกุล ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นการมอบสิ่งของนะครับถ้าหากมีหน่วยงานใด นะครับที่จะมอบให้กับญาตินะครับก็จะ เข้าสู่พิธีช่วงนี้นะครับ หลังจากนะครับ มอบสิ่งของแล้วก็จะต่อด้วยอ่านประวัติของผู้วายชน วางดอกไม้จันทร์ นะครับแล้วก็ถ่าย ภาพที่ระลึก เปิดหีบ ล้างหน้าศพ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นพิธี ประชุมเพลิงนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับอันนี้คือกำหนดการคร่าวๆนะครับที่ทางชุมชนแห่งนี้นะครับได้ประกอบพิธีมานะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการทางศาสนานะครับก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้ดำเนินการทางศาสนาต่อไปครับ
ครับมาเลยครับ ขอความมา ครับ วัดตอนนี้บอกครับสาวน้อย เออเขาดึงมาแน่ครับผมเลยได้ยืดคอไว้นั่นอยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอกาสธรรมะทักขินีมัติกังอารัตนังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเลววิปากนวิปาธรรมธรรมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมานุปาทินนานุปาทานิยาธรรมาสกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมตาธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาตาสเนนะปหาตาปาธรรมาภาวนายปหาตาปาธรรมาเนวตาสเนนานาภาวนายปหาตาปาธรรมาตาสเน นะปหาตาปหิตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปหิตุกาธรรมาเนวทัสสเนนานาภาวนายปหาตาปหิตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโน
มันเป็นผ้ายืดบ่แม่น
นาปัจจยคามิโนธรรมาเส
เสื้อมันมันเป็นผ้ายืดบ่มัน
ขาธรรมา
บ่
อาเสขาธรรมา
มันเป็นเสื้อนะเสื้อห้องหัก
เนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมา
เออ
มหคตาธรรมาอปมานาธรรมาปริตาลมนาธรรมามหคตาลมนาธรรมา
นี่เนาะมันเป็นผ้ามันเนาะ มันเป็นผ้ายืด
อปมานาลมนาธรรมาหินาธรรมา จิมาธรรมาปณิตาธรรมามิตตานิยตาธรรมาสัมมตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มคาลมนาธรรมา มคเหตุกาธรรมามคา ปฏิโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปนาธรรมาอติตาลมนาธรรมาอนาคตาลมนาธรรมาปัจจุปนาลมนาธรรมาอัตตาธรรมาปหิตาธรรมาอัตตาปหิตาธรรมาอัตตาลมนาธรรมาพหิตาลมนาธรรมาอัตตาพหิตาลมนาธรรมาสนิทาสนสะปฏิฆาธรรมาอนิทาสนสะปฏิฆาธรรมาอนิทาสนาปฏิฆาธรรมาเหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยชาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย โน อุปชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุสันติเตสังอุปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามลิงสุจามลิสาเลตาเทวหังมลิสามินัตถิเมตสังสโย
ขี่จักรยานกันมาแต่เหินอยู่ว่ะ แต่ไอ้เพื่อนคุยมันมาบ่โมง อ๋อเป็น เขาคือว่าตอนเขาซื้อขนมนะเขาขึ้นไม่ขี่รถขี่รถ ก็หมดเสือไปซื้อเงินในทอบแล้วเขามาเอารถ สิเลยคนผู้อย่าง
เน้นจับไว้ในปากกระจับซอง เอาว่าตามไปคู่อนิจจา วะตสังขารา อุปัฏฐวะ ยะธัมมิโน อุปชิตวา นิรุสันติ เตสัง วูปะ สโมสุโข สัพเพสัตตา มรันติจะ มลิงสุจะ มริสเล ตเทวหัง มริสามิ นัตถิเม เอตสังสายโย